ว่าตานีนะฮะอร่อยครบทุกรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดถูกใจสายแซ่บในราคา 50 บาทเท่านั้นนะครับ
อืม
ซึ่งเจ้าของร้านนะฮะชื่อว่าคุณสุราวรรณสันติวงเดชาครับบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
เดิมทีรับราชการฮะรับราชการนี่หมายถึงอะไรฮะวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าไงฮะ
<laughs> ไม่ใช่
เหมือนอาชีพราชการใช่ไหมอาชีพราชการก็มีโอกาสตระเวนไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างฮะแต่พอปี
รับราชการนะฮะ
2549 ครับก็เริ่มมองหาอาชีพหลังเกษียณฮะจนตัดสินใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับก็เอารสชาติก๋วยเตี๋ยวที่ชอบเนี่ยปรับปรุงจนได้รสที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็สร้างจุดขายของร้านด้วยการให้ลูกค้าเนี่ยนั่งห้อยขาชมบรรยากาศริมแม่น้ำน่านแบบนี้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม ชิล
-19 ครับจากเดิมก่อนหน้านี้ที่รองรับลูกค้าได้ 150 คนนะฮะก็มีการปรับลดจำนวนโต๊ะก็ลดลงให้บริการลูกค้าเพียง
ๆค่ะ
50 คนเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างนะฮะลูกค้าทานก็ได้รู้สึกปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็ทำตาม
อาอันนี้ถูกต้อง ใช่ค่ะ